ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่า
อ่าเดี๋ยวโปรยโปรยให้แล้วเดี๋ยวป๊อปเดี๋ยวป๊อปเล่าคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับซึ่ง้สักสองเดือนก่อนหน้านี้เราก็เคยทำข่าวไปทีนึงแล้วว่าเออกำลังให้ความสนใจอยากจะเอามาเล่นตรงกลาง
เป็นเรื่องดีไหม โอ
เพราะว่า
ครับ
ทั้งบรูโน่และคอบบี้เมนูทั้งกาเซมิโร่
อืม
สองเดือนที่แล้ว ไม่ไม่ใช่สองเดือนประมาณนั้นแหละ
ช่วงก่อนปิดตลาดเลย
ช่วงก่อนหน้านั้น อาการหนักมากทั้งสามคนรวมถึงอูกาเต้ด้วย
อ๋อ อืม
ก็เลยมีข่าวขึ้นมาว่าเฮ้ย นอกจากไอ้บาเลบ้านอกจากอะไรไปดูฝั่งนู้นด้วย
ใช่ ครับ
คอนเนอร์กาลาเกอร์ด้วย
อืม
นะครับเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอะไรคือ คุณสมบัติครบ
ครับ
ป๊อบว่าไง
ก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องจริงเลยครับพี่ซีน
อืม
เอ่อสองวันก่อนตลาดปิดนี่ทีมซื้อขายไปบินไปคุยกับแอตเลติโกมาดริดแบบจริงจังเลย แบบว่าจะปิดทั้งเซนเนอร์ลาเมน แล้วก็จะปิดกองกลางอีกหนึ่งคนความหมายคือซัมเมอร์นี้ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะซื้อทุกตำแหน่งเลยนะ
สมบูรณ์แบบ
ตั้งแต่โกอาจจะกองหลังไม่ต้องซื้ออยู่แล้วกองหลังจะนับเดโกเลออน
อ่ากอง กองหลังเพียบ
อ่ากองหลังมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับกองกลางนี่ไม่ได้ไม่ได้แก้เลย
อืมกองหลังเพียบ อืม
ก็ไปซื้อ playmaker มาสองตัว มันควรจะนับเป็นหน้าเนาะทั้งเอมบูโมแล้วก็ทางฝั่งของคุณย่าอ่ะหลังจากนั้นก็ไปซื้อเชชโก้ใช่ไหมก็คือแก้หมดนะฮะทีนี้นาทีสุดท้ายครับปีศาจแดงเนี่ยยื่นไปแล้วครับขอยืมตัว
คุณย่า อ่าใช่
คอนเนอร์กาลาเกอร์จากแอตเลติโกมาจริงๆนะครับเพราะเขามองว่าเป็นนักเตะ อดีตของพรีเมียร์ลีกมันน่าจะแก้ได้
อ่า
ซื้อมาจากอังกฤษแล้ว work คือเคยเล่นในลีกมาก่อนอ่ะเอาแค่นี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ตราหมีต้องการสี่สิบล้านปอนด์
อ๋อ
แมนยูเลยถอยเลยเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อเซนเนอร์ลาเมน
ครับ อืม
แล้วจบ นะครับแต่รอบนี้ฮะมันก็กลับมาอีกนะครับว่าปีศาจแดงเนี่ยตอนนี้นะครับเท่าที่ผมสืบมาสองสัปดาห์ก่อนเป้าหมายแรกในการแก้มิดฟิลด์ของแมนยูอันดับหนึ่งคือเป็นอดัมวอร์ตันแล้วนะ
อ่าอ่าได้อ่าครับ
แล้ว สองเนี่ยสองกับสามมันใกล้ๆกันครับพวกบาเลบาพวกนี้ครับ
อ่าบาเลบา
เพราะอย่าลืมว่าตั้งแต่แมนยูไปตามจับตามองบาเลบาโอ้โหฟอร์มเขาออกทะเลมาก
สมาธิไม่มี
จะกลับมาก็เสาร์เนี่ย
<laughs> โชว์โชว์ให้แฟนๆเห็นซะหน่อยในโอลด์แทรฟฟอร์ดเผื่อได้ย้ายมา
คุณรู้ไหม ไอเกมล่าสุดที่แมนยูแพ้ สามหนึ่ง เนี่ยคุณลองไป search หาในโซเชียลมีเดียนะแล้ว search หาว่า แมนยูหนึ่งไบรตันสามนะคุณจะเห็นหน้าไอบาเลบาเต้นเง่งเง่งเง่ง <laughs> ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเออ
บอกเลยว่างั้นเดี๋ยวโทรไปบอกโทรไปบอกบาเลบาก่อนบอกว่าถ้ากลับมาโชว์ฟอร์มนัดนี้นะ
เออมาแล้ว ไม่ต้องมา
ซีซั่นหน้าไม่ต้องมา
<laughs> อ่ะล่าสุดนะครับทางปีศาจแดงก็แน่นอนครับเนี่ยฮะเบลลิสนะครับบาเลบาเนี่ยเขาก็ชอบมากแต่แค่โอ้โหพอล่าสุดฟอร์มมันค่อนข้างออกทะเลนะ
<laughs> เออ ครับ อ่า ครับ
อาดัมวอร์ตันก็เลยกลายเป็น priority ที่หนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็
อืม
เออสองสัปดาห์ก่อนมีชื่อของอองตวนเซเมนโยขึ้นมาอีก แต่ว่าเซเมนโยเนี่ยมันตัวรุก
อ่า อันนั้นมันมัน มันตัวลุกใช่มันตัวลุก
อ่าก็เลยกลายว่าเมื่อวานนี้เอาสดๆร้อนๆเลยอองตวนเซเมนโยมีชื่อไปผูกพันกับลิเวอร์พูล
มีใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นแมนยูอ่ะคอนเนอร์กาลาเกอร์กลับมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
อ่าแต่ว่า
ทีนี้ไปที่ตัวปล่อยไหม
ได้
อ่า
โจชัวเซิร์กซี
ครับผม
นะครับ มีรายงานนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
กำลังจะบอก กำลังจะบอกนะครับอาจจะบอกให้เอเจนต์เนี่ยไปบอกกับสโมสรหน่อยว่าขอย้ายทีม เดือนมกราคมนี้
ทุกคนอยากไปบอลโลกหมด
ใช่ก็เงื่อนไขเดียวก็คืออยากลงเล่นเพื่อที่จะมีชื่อติดไปบอลโลก
อืม ครับ
แต่ว่าทางไอเปเปอร์ครับซึ่งก็เป็นข่าวเป็นสำนักข่าวของทางฝั่งอังกฤษนี่แหละครับก็บอกว่าแมนยูไม่ขายครับ ไม่ขายและไม่ปล่อยยืมและไม่ปล่อยตัวในช่วงกลางซีซั่น
ครับ
นะครับต้องการเก็บเอาไว้
อืม
นะครับลงไม่ลงไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อนนะครับซึ่งมันก็จะมีผลกระทบกับคอบบี้เมนูที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่า
ใช่ไม่ปล่อยอีก
อยาก อยากที่จะหาโอกาสลงเล่นเหมือนกันเพราะว่าทำยังไงก็ไม่ถูกใจเธอ
อืม
<laughs> ซ้อมฟิตเนสช่วงที่เพื่อนไปทีมชาติก็แล้ว
อืม
ซ้อมทุกอย่างตามที่เธอบอกก็แล้ว
อืม
อืมนะครับผมก็
ก็ให้ลงแล้วไง นัดละสิบสี่นาทีไม่ได้เหรอ
ก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มให้เข้าตาอโมริมเท่าไหร่นะครับ
อืม
สองคนนี้นะครับมีข่าวเหมือนกันก็คือว่าอยากย้ายนะครับอาจจะยืมตัวหรือยังไงก็ได้นะครับคอบบี้เมนูเนี่ยนาโปลี
ก็ดัน ชัวร์ ใช่ครับ ครับ
มีข่าวกับนาโปลีส่วนเซิร์กเซเนี่ยเวสต์แฮม
อืม
นะครับแต่ข่าวจากฝั่งอังกฤษอีกสายหนึ่งก็บอกว่าแมนยูไม่ปล่อย
อืม
อืมนะครับผมก็ ทำใจนะครับอยู่กันไปนะครับเป็นตัวสำรองของบรูโน่
ใช่
เฟร์นันเดส
คำที่บอกว่าไม่ปล่อยเนี่ย เมื่อวานผมนั่งดูเหมือนจะมาจากอโมริมนะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าถ้าคุณซื้อใครไม่ได้เนี่ย มกราผมไม่พร้อมเสียใครสักคนนะ
อืม
มีตัวเดียวที่ผมโอเคในการให้ออกจากสโมสรคือเดโก้เลออน เขามองว่าเลออนเนี่ยต้องไปเก็บเลเวล
อ๋อ
พอมาเลเซียออกไปแล้วเลออนค่อยกลับมาพร้อมกับ experience ที่มันมากขึ้น
อืม
พอเขายกตัวอย่างบอกว่าเห็นไหมว่าอามัดไปซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็กลับมาก็กระดูกก็แข็งขึ้น
อืม อืม
แล้วเองจะมานั่งรอโอกาสเล่นแต่ อี เอฟ แอล Trophy ไม่ได้ อี เอฟ แอล Trophy คือทีมเล็กอะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมกราคมเนี่ยไม่ปล่อยใครเลย คอบงคอบบี้ไม่ได้ไป อยู่ให้เขาซื้อ
อืม ซึ่งมันมันมันก็มองได้สองมุมมุมสโมสรก็ต้องต้องต้องเก็บไว้ก่อนอ่ะ
ก็ต้องคีปเดี๋ยวเจ็บ
อ่าเดี๋ยวเกิดว่าบรูโน่กาเซมิโร่อูกาเต้เจ็บไปเนี่ยทำไงอ่ะ
มีตัวเจ็บ สมมติข้างหน้าเชสโก้เจ็บไปหน้าเป้าไม่มีแล้ว
ไม่มีเหลือเหลือเซิร์กเซ่ เก้าจุดห้า คนเดียวอ่าก็ต้องเก็บไว้ก่อน
เอาคุณย่าเถอะ
อะไรนะ
<laughs>